สวัสดีครับผมกาสวัสดีแบบบอมบทุกคเนสบายผมผมสายชิวบิดหมดปลอกถอกหมดปลายนะครับผม อืม ห่างหายจากวงการก็ นานแล้วครับผม ก็มีปัญหาชีวิตหลายๆอย่างครับผม ก็คิดเยอะหน่อย จริงๆก็เป็นคนคิดเยอะอยู่แล้ว แล้วเป็นคนชอบแบบทดสอบแล้วก็ลองใจอะไรคนนะครับผม ผมชอบนะ ผมเป็นอย่างนี้มาแต่เด็กแล้ว คราวนี้ เรื่องก็ ปัญหาก็มีคือก็ หลักๆเลยล่ะ ก็พวกเพื่อนๆเหมือนกันเนี่ยที่เราแบบในวงการเนี่ยผม จะบอกว่าผมคิดไปเองก็คงแบบไม่ใช่หรอก ผมแล้วก็ตอนตอนมันตอนเรามีอ่ะตอนเรามีตอนนั้นที่เรามี เราก็จะเป็นคนอยากชอบช่วยคนชอบอะไรครับ ผมก็เลยว่าเอ้ยมึงเข้าเหมือนเหมือนเข้ามาหา เช่นอ่ะมาเอามายืมเงินผมเนี่ย ยืม เห็นว่าผมเป็นคนแบบใจดีก็บางทีก็ไม่ให้ ไม่คืน ไอ้ให้ไม่ให้คือเดี๋ยวผมก็อีกแบบหนึ่งนะสมมติเป็นเพื่อนกันสนิทกับผมอะ แต่เวลาผมเวลาผมเศร้าผมอยากให้แบบว่าเฮ้ยมึงรับฟังกูหน่อยได้ไหม เป็นว่าผมก็เขาไม่รับฟังไม่ค่อยมาตัวนี้ไปไอ้เพื่อนที่แบบทำทรงแอคทรงเท่ก็เอาผมไปโพสต์เอานั่นไอ้นี่บ้าง มันสำหรับผมว่ามันไม่เท่หรอกเอากันไปโพสต์นะ ความจริงมีปัญหากันเพื่อนกันน่ะ คุยส่วนตัวได้ส่งข้อความหรือโทรหากันได้สำหรับผม ไม่ต่างกับที่ผมถ้าเกิดจะให้ทำผมผมเท่แบบการเอาพวกอย่างเงี้ยไปโพสต์อ่ะ ไม่เท่เลย คนเท่มันต้อง เอาแบบชีวิตจริงเลยดีกว่าเพราะคอนเทนต์กับเอ่อชีวิตจริงอ่ะมันมันคนละเรื่อง เช่นผมจะทำให้ผมแบบดูเป็นคนดีผมก็ถ่ายคลิปไปช่วยเหลือคน ถ้าผมอยากทำคลิปแบบ ตลกตลกผมก็แค่ไปถ่ายแล้วก็ถ่ายอะไรแบบ แนวแบบตลกตลกอ่ะไม่ต้องช่วยเหลือคนก็เป็นแบบ แนวแกล้งกันก็นัดกันไว้แต่ส่วนชีวิตจริงอ่ะ มันพูดต่างกันจะเอาแบบคอนเทนต์กับชีวิตจริงอ่ะมาพูดเหมือนกันอ่ะมาใช้แบบเหมือนกันอ่ะผมมันไม่ใช่ อ่ะ โอเควันนี้ก็ส่วนเรื่องความคืบหน้าของทางร้านนะผมก็ผมทิ้งร้านไปก็จริงๆผมทิ้งร้านไปในเวลาระยะเกือบ เกือบหลาย หลายเดือนถ้าผมแบบขี้เกียจหาตังค์เฉยผมลองไม่หาตังค์ดูแล้วผมอยากให้ คนอยู่ทางร้านลองหาดู ให้เอ่อหุ้นทรงหุ้นส่วนบ้าง แล้วก็โชว์เก่งเห็นเงินเยอะ เห็นเงินเยอะก็เริ่มแบบเปลี่ยนไป จากคนไม่ค่อยมีจากไม่มีไอ้มีเยอะมีน้อยไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่เวลาเห็นเงินเยอะผม ก็ความคิดจะเปลี่ยน ผมมีจนแบบ เบื่อไปแล้วไอ้มีตรงมีตังค์ อันนี้ไม่มีก็คือแบบ ความเป็นตัวของตัวเองแล้วกัน อย่างเราเป็นคนแบบเนี้ยในคลิปก็บางทีมองเราว่าเฮ้ยมึงเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยแต่จริงๆ ถ้าจะรู้ว่าเราเป็นผมเป็นคนยังไงอ่ะมันต้องมาแบบเล่นในในชีวิตจริงผมไม่ได้แบบจะเป็นเหมือนคอยคนที่ใครจะไปตลกตลอดเวลาบางทีก็อยากเอ่อ ในมุมของตัวเองบ้าง อ่ะส่วนปัญหาตอนนี้ร้านก็อะไรก็ทำใหม่รถก็ถามว่ามีเยอะไหมก็มีเหมือนเดิมมีบิ๊กบิ๊กไบมีแต่ว่ายังไม่ลงร้านมันยังไม่เสร็จ ผมมีเป้าหมายก็คือ ผมจะทำเป็นแบบ เอ่อคล้ายๆเหมือน ตอนแรกเป็น shop ไปแล้ว ผมอยากให้ออกมาคล้ายๆแบบ shop แบบเหมือนโชว์รูมเล็กๆก็จะปั้นรถอีกกันหลายกันก็ปั้นโชว์ปั้นโชว์อะไรเงี้ย บางคันปั้นสวยเกินไปก็ ไม่อยากขาย ส่วนในเรื่องทำแรงทำอะไรมันก็ทำได้หมดเลยทุกอย่าง ก็ให้ช่างที่ร้านก็เป็นแบบ ก็เป็นแบบฝีมือดีๆดังๆของบุรีรัมย์เลยก็เดี๋ยวค่อยแนะนำให้รู้จักแล้วกัน แต่รถทุกอย่างเวลาทำเสร็จคน test ก็ต้องเป็นผม เพราะว่าให้ผม test ผมขับอะผมรู้หมดแหละอาการอาการรถหรือว่า เอ่อพวกรถรถเป็นยังไงอะผม test ผมขับได้หมด ช่างก็ทำผมก็มีหน้าที่ test แต่ความจริง ผมก็ไม่ค่อยอยากจะ test แล้วผมอยากมันประมาณว่า วางวางมือตัวนี้ไปเพราะว่าด้วยแบบอายุเราก็ขึ้นก็เริ่มเยอะแล้วถ้าเกิด ไปไม่งั้นสมมติผมเป็นอะไรไปอ่ะแต่ก่อนดูการขับของผม สมัยขับรถ ล้มไปกี่รอบผมก็ไม่ได้กลัวก็ฝึกยกลงยกล้ออะไรไป พอมาคิดทีพ่อแม่เขาก็บอกขอ เขาบอกว่าให้แบบเบาๆลงขี่ชิวๆก็เอาว่าก็จะมีพวกตัว test รถก็จะมีพวกตัว test ทางคนทำรถ ก็เป็นช่างส่วนผมก็เป็นหน้าที่บริหารจะรอดไม่รอดก็อยู่กับคนบริหารนะผมแล้วก็ทีมงานทีมงานช่าง ถ้าไปได้ดีก็สำเร็จแน่นอนอ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนว่าเฮ้ยให้ใคร test ลง test รถ เฮ้ย ตัว test กู ไหนๆแล้วมันก็คงไม่ลุกหรอกเออนั่งนี่แหละนั่งเลย จะได้ เอามา เอาไป นั่งนี่แหละ นี่ ถ่ายรายการเลยด้วยเนี่ยไม่ได้ไม่มี action action เลยไปเรื่อยๆเลย แต่คนน่าจะอาจจะจำหน้าตาได้มันเปลี่ยนไป อืมด้วยสักใต้ตรงใต้ตาอืมไอ้ได้นี่คือแบบว่า ยังไง ตัวนี้ดีขึ้นอาการดีขึ้น ไม่จากการตื่นขึ้นมาอาการเป็นยังไงจากการตื่น
ปวดหัวครับ
ทำไมได้มานอนเยอะ
อืม
ทำไมได้มานอนนี่
ผมเห็นคุณนรสิงห์ไปเที่ยวครับ
อ๋อคุณนรสิงห์เดี๋ยวคนงงเอ้ใครคุณนรสิงห์เดี๋ยวเราก็ค่อยแนะนำแล้วกันครับผมอันนี้ก็ เรียกมาคุยได้เลย อ่าคุณนรสิงห์เชิญครับคุณนรสิงห์ นี่ครับครับอ่ะ เชิญครับ ช้าช่วยนะลีลา อ่า
ครับ
เดี๋ยวให้ให้ ไปสิงห์อ่า ยศใหญ่หน่อยนั่งวันนี้ครับวันนี้ครับ วันนี้ครับวันนี้ยศใหญ่เพื่อนว่าตอนนี้ตำแหน่ง ก็มา แต่แต่เอาจริงเนี่ยไอ้ไอ้นี่ก็รู้จักมันเป็นใครมาจากไหนเนี่ยก็พอจะเข้าใจไปถ่ายคลิปมันมาคือมันเป็นเด็กไอ้ลำไบมงเลยลำไบมากนะ แต่ไอ้เวนเนี่ยมึงมึงเป็นพ่อแม่มึงใครกูยังไม่รู้จักเลยไอ้มีพ่อแม่ไหม
มี
มึงไม่รู้เลยมึงมาอยู่ตั้งนานแล้วกี่เดือนแล้วอยู่กี่เดือนแล้ว
ครึ่งปีแล้ว
แม่ง
ประมาณ
อยู่ประมาณครึ่งปี ชื่อจริงผมยังไม่รู้มันเลยมันชื่ออะไรนามคุณ
ภูวิทย์เพลำ
ไอ้นี่ภูวิทย์อันนี้อะไรใช่ ไอ้นี่ชื่อเล่นมันว่ามันชื่อสิงห์จริงไหมหรอกเอาเกิดมาชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อจริงพี่
สออีก็สิงห์เนี่ยงูสิงเราเนี่ย
ใช่
อ๋อชื่อชื่อจริงชื่ออะไร
จักรพงศ์
โอ้ใช่จักรพงศ์นามคุณ
สำเนียงหวาน
ฮะ
สำเนียงหวาน
สำเนียงหวานโอ้ฟังก็รู้แล้วนะสำเนียงหวาน เดี๋ยวอันนี้ก็คืออันนี้ชื่อไอ้สิงห์มันมาอยู่ด้วยเนี่ยคือมาอยู่ประมาณครึ่งปี ผมไม่รู้เลยมาจากไหนเด้อคือไม่รู้เลยมันมาจากไหนคือมันมาแรกคือคนพามาคือบอสนุ บอสนุคือ อาชิตะที่ทำแบรนด์ยาลดความอ้วน เอามาฝากไว้ใช่ไหม
ใช่
แค่แค่ฝากเนี่ย แค่ฝากเฉย ลองคิดว่าคิดคิดว่าเหมือนมันเป็นเอาของมาฝากเอาเอาเหี้ยอะไรมาฝากกูเนี่ย
เอาคน
เออ ก็พ่อพ่อพ่อแม่อยู่ไหนพ่อแม่
อยู่ภาคใต้พี่
ภาคใต้จังหวัด
กระบี่
มีตาล็อกแรกด้วยนะถ้าถ้าถ้าสัมภาษณ์แบบตำรวจสัมภาษณ์นี่คือแบบมีพิรุธเลยอยู่กระบี่
เอานะ
ใช่พี่
พ่อชื่ออะไร แม่งคิดชื่อพ่ออีก พ่อชื่ออะไร
ผมไม่ได้อยู่กับแกนานแล้วเด็ก
อ๋อไม่นานอย่างนั้นก็คุ้นหน่อยไหม
ไม่ผมไม่เคย
เรียกพ่อว่าอะไร
ตั้งแต่ผมเกิด
อย่าบอกเรียกพ่อแม่
ไม่ก็เรียกพ่อเฉยๆนี่แหละ
อ๋อพ่อชื่อเล่นชื่อว่า
ไม่รู้ไม่ได้ถาม
อ๋อ เอาไม่ได้ถามเอาไอ้พ่อแม่พ่อเองชื่อเล่นชื่ออะไร
นนท์นี่
นนท์ เอาแม่เองชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อวาว
ฮะ
วาว
เฮ้ย เสือก วาวเอาคุณคุณวาวนะคุณวาวตอนนี้ครับคุณวาวที่ได้ดูช่องเรานะครับผมคือตอนนี้อ่ะผมตาม ลูกคุณมาอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่อ่าสาวสายชิวเนาะเป็นเวลาครึ่งปีแล้ว
ใช่
มีอะไรฝากถึงคุณวาวไหมที่เรามาทำงี้มีอะไรจะฝากให้ไหม
ไม่
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่
ไม่คิดว่าเอ้ยผมเป็นเรียนดีแล้วนะเลยอ่ะบอกแม่ไปเลยมีอะไรบอกคนดูไหมว่าผมมาอยู่นี่แล้วอ่าอ่า
ใกล้ไป
บอกว่าบอกว่าอะไร บอกบอกว่ามาอยู่นี่เป็นไงบ้าง
เออ
ก็สบายดีครับ
โอ้เสียงมึงยังไม่สบายเลย
ไม่ร้อนไงพี่พี่ดูเหงื่อ
มึงว่าคนอื่นไม่ร้อนเลย
ผมนั่งจนเหงื่อแตกแล้ว
มึงว่ากูไม่เกิดแตกแล้วเนี่ยกูเสียงชัดเจนเลย อ่ะ ที่มาอยู่ที่นี่ ได้อะไรบ้างครับ
ก็ได้เยอะอยู่ได้ความรู้เรื่องรถ
อ่า
ติดยา
ก็วิ่งอะไร
เออหลักๆก็สารเสพติด
ติดยา
อ๋อวิ่งอะไรนี่เป็นการความรู้เหรอ
ก็เป็นความรู้พี่
อ๋อวิ่งรถเอาอะไรนี่คือความรู้เอออ่ะแล้วอะไรได้ได้บ้องบ้องแก้วได้ไหม ได้ได้ใบไผ่ใบไผ่
ได้ ได้อยู่พี่
ได้ได้เออแล้วแล้วรายได้ต่อวันนี่คือการทำงานนี่วันละสี่สี่ร้อยห้าสิบนี่ถือว่าโอเคไหม
โอเคครับ
อ๋อถ้าวันอ่าพิเศษหน่อยวันเท่าไหร่นะจะวันศุกร์วันได้วันที่อะไรนะวันศุกร์ที่ผ่านมาต่อวัน
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยอ๋อเท่ากับเดือนหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเอ็ดตกประมาณสองหมื่นเอ็ดเอาไปทำอะไรหมด
ไม่เอาไปทำอะไร
อ๋อใช่ไหมหลักๆเลยถ้าทำอะไรเงินที่ได้ไป
ดูกัญชา
อืม พูดไปเลยครับ
ดูกัญชาพี่
อ๋ออัญชา อ่ะเติมแค่นี้แค่นั้นสอง
ก็ซื้อพวกของกิน
อ๋อ ของใช้มีแปรงกี่อัน
อันเดียว
อันเดียวแต่ว่าหลายสี
<laughs> ใช่พี่
แม่งมีแปรงคนเดียวมีแปรงสิบสามอันนี่ครับ อันนี้อันนี้แปรงคือทำไมต้องต้องมีแปรงที่คันนี้
มันสะสมหลายคนนะ
อ๋อสะสม
มันสะมันสะสม
มึงไปสะสมแปรงคนอื่นมาเป็นของตัวเอง
ไม่ใช่มันอยู่ ด้านในตั้งนานแล้ว
อ๋อก็เลยเอามารวมแบบว่าเอ้ยว่ามาเก็บไว้เยอะๆว่า
เป็นคอลเลกชันคอลเลกชัน
เล็กชั่นไป
ไปช่างไป
ใช่
อืมอ่าอันนี้อันนี้คนนี้ชื่ออะไรเนาะรู้รู้ไหม
บุญมีพี่
เนาะชื่อเล่นชื่อ
ไม่รู้
เนาะก็ไม่ค่อยรู้จักคนเรื่อง อ่าบริษัทเราก็จะ ไม่ค่อย เห็นแค่หน้ากันก็เออเออเออเหรอไม่เคยเรียกกันเนาะ
ใช่
อ๋อก็นี้ก็เป็นตัวขับเลยเอสมีรอยสักด้วยเดี๋ยวเรามาโชว์รอยสักแต่ละคนแล้วก่อนรอยสักแกล้ง
ยังพี่
อืมอืมอ่าดูรอยสักดู นี่อ่าตัวอะไร
เพื่อนมีเขา
เนาะยังยังอยู่เนาะเออยังยังยังอยู่เนาะแอปเปิลมีเขาอันนี้แหละไหนดูรอยสัก
ยังอยู่
เดี๋ยวดู
อย่าได้เปิดเลย
เอาเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ อันนี้อ่าไอ้สองคนนี้แม่งก็ ดู ข้าวเหนียวจิ้มกินหวานหวานเนาะ
อู้อะไรนะ
อันนี้ถ้าติดระดับขับรถลบล้มอ่าเยอะสุดอันนี้อ่าเดือนเดือนหนึ่งประมาณกี่ครั้ง พูดไปเลย
สาม
สามสามหรือสี่
สาม
สามครั้งเอ่ออันนี้เดือนหนึ่งลดประมาณกี่ครั้ง
โอ้ปีนาทีบอพี่
ไหนอันนี้อ่าสถิติตอนนี้สถิติใหม่คือ เดือนหนึ่งเอ่อแต่แต่เราต้องให้มอบถ้วยด้วยรถล้มสามครั้งโดนตำรวจจับกี่ที
น่าจะสามเลยพี่
โคตรภูมิใจ แต่ไม่ตอบแล้วไม่ไม่ไงสามเท่มันมีความเท่ไหมที่เราไปโดนจับ
ไม่
แล้วมึงบ้ายากไม่ต้องเงินไปเสียครับ มันก็ยากแล้วแต่ว่าจะทำไงเนาะใจมันรักใช่ไหม
ใช่
จะได้เข้าใจ อ๋อที่ รถล้มกับอ่าโดนตำรวจคือใจเรามันรัก
ใช่
เดี๋ยวคนว่าแม่งผมพูดเล่น ผมอยากเอาใบสั่งพวกอะไรไปดูเลยอันนี้โดน โดนจับก็เอาตัวรอดได้ไหม
ไม่ได้พี่
ไม่มีใครเอาตัวรอดได้ครับไม่อยู่บ้านเป็นภาระขนาดไหนผมยังเอามันอยู่ นะเอาเอาว่าก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างหรอกก็ร้านเราก็ มีอะไรเข้าใหม่ก็ถ่ายความคืบหน้าต่อไปก็ ก็ถามว่าจะกลับมาแข่งรถแข่งอะไรอีกไหมก็แต่ก่อนนะไปแข่งรถมันขยับขาอีกไหม
เอ้า
แต่อ่าไปแข่งรถกลับมานะกลับไปอยู่ที่กรุงเทพอยู่กับอ่า ไอ้ น้อย
ครับ
แล้วตอนนี้ได้ติดต่อกันไหม
ไม่นะพี่ไม่รู้แกไปไหนแล้ว
อืม ก็ถ้าให้เราถึงน้อยก็ล่าสุดก็มาที่นี่มาล่าสุดเลยที่มาถ่ายคลิปผมแล้วที่ถ่ายบอกว่าให้อ่าแล้ว ที่ถ่ายเหมือนผมหลุดนะ เออ ที่ถ่ายแบบว่าเหมือนเออ
คนหลอน
ผมหลุดอ่าคนหลุดคนหลอน
คนหลอน
อืม ถามว่าถ้าให้แบบ ผมถ่ายงั้นผมก็ ไอ้ว่าพี่หลุดจริงหรือว่าคอนเทนต์
คอนเทนต์
เออ
นี่มีใครมาหลุดยาเลยเหรอ
เออ โอ้บางทีก็คนเรามันจะเยแบบเริ่มแบบแยกไม่ออกนะ
เออ
ที่ว่าว่าอะไรจริง เอ่อในคอนเทนต์เพราะคอนเทนต์น่ะผมจะแสดงอะไรออกมาให้เห็นก็ได้ แต่ความจริงผมก็ไม่ได้อยากแสดงทำคลิปหรอกผมอยากถ่ายไอ้ความเป็นจริงอ่ะมันเป็นยังไงแล้วก็ให้ดูมากกว่าอย่างเสืออ้วนที่เนี่ยเสื้อคอนเทนต์นั่นน่ะ
อันนี้จะตายอ่ะ
<laughs> ไม่ไม่ อ่าก็เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ดีขึ้นกำลังดีขึ้นตอนนี้เสืออ้วนก็ดูคลิปดู ที่จริงพูดนี้ก็ชอบพูดให้แบบอ่าผมก็ชอบพูดเล่นตลกกันนะอืมถึงว่าจะเป็นไงเราก็รับเออนี่นี่อ่ะ มึงหัวเราะเขาทำไมนะ
ไม่เพื่อนทำกันตีนนะพี่
อ๋อกวนตีนอ๋อ
ใช่
มึงทำกวนตีนไหมไม่ว่าเขากวนตีน มึงหนักกว่าเขาอีก ไอ้สองคนนี้โดนผมกระทืบไปเลยนะผมว่ามันกวนตีนทั้งสองเลย แต่ว่ามันก็สมควรโดนกระทืบแล้วเนาะแต่ก็ชินแล้วเนาะโดนกระทืบไปเนาะไม่เป็นไรหรอก ไม่เจ็บหรอกเนาะกระทืบแค่นั้นเอง
นิดเดียว
นิดเดียวเดี๋ยวก็หาย
เนี่ย
อืมเดี๋ยวเราจะเริ่มแบบถามว่าทำนักอยากขับลงแข่งไหม
ก็อยากอยู่
อยากไหม
อยากครับ
เซียนนะอยากขับอ่าแข่งแบบไหนซื้อกินหรืออะไร
เล็กดีกว่าครับ
อ่าอันนี้อยากแข่งแบบแบบรถล้มในงานในงานรถล้ม
ไม่อะไร
อยากลองรถแข่งไหมก็อยากอยู่นะมันมีจัดสนามบุรีรัมย์เขาจัดเลยอ่าแข่งรถล้มอ่ะ คนสมัครก็มีคนเดียว <laughs> คนเหี้ยไม่รถล้ม เอา ต่อไปก็
เออ
เดี๋ยวก็ มีจะมีคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์มาเลยแล้วเราก็เริ่มจะถ่ายทำแล้วทำรถลงรถแข่งเดี๋ยวพาไปดูรถแข่งเลยนะอันนี้อันนี้จะได้เป็นช่างนะอันนี้เป็นตัวขับ ลองบริหารกันดู คิดกันเลย คิดกันเลยเงินเดี๋ยวลงให้
พัง พัง
ไม่เป็นไรก็ลงแข่งแบบเนี้ยเอาไอ้นี่ไปทำตัดถนนแบบไอ้ไอ้ซื้อไอ้เครื่องเป่าให้ไอ้เนี่ยเลย ไปทดสอบ
กี่ยากพี่พี่
เดี๋ยวเราก็ต้องปรึกษาดิเอาเรามาถ่ายใกล้ๆคุยกันเอาสมมติไปแข่งเอาสมมติงานปรึกษากันเอา เอา
โอ้ยช่างโอ้ยช่าง
เอาละเอาครับ
เบื่อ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 อ๋อนอนอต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 อ ตอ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 ร้อยยังนี่เฮ้ย ร้อยยัง
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้กูอายคลิปลงเถอะวะเงินทุนให้หมดเลยแล้ว
ได้
แข่งไปเลยแต่ว่าก็อยากได้ถ้วยแหละ ทีมช่างอะไรแล้วมั่นใจในทีมทีมช่างไอ้ช่างเราไหม อยากเปลี่ยนทีมช่างเอาที่อื่นไปหรือเอาทีมนี้แหละ
เปลี่ยนดีกว่าพี่เปลี่ยนดีกว่า
ผม
น่าจะ
<laughs> ให้กำลังใจเขาหน่อย
แต่จะจะจากสภาพนี้น่าจะตายเหรอ
แล้วอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอไอ เนี่ย ทีมเนี่ยทีมช่างคนนี้แหละเนี่ยโอเคไหม
นี่พี่
เนี่ย
ว่า
เขาเรียกว่าอะไรตัวเนี่ย
เอามันมาเช็ดยางดีกว่า
เอาโชว์เช็ดยาง
ใช่พี่เอามาปัด
อืมอันนี้ซื้อให้พวกเลยเด้อเออ